อ่าสวัสดีครับมาพบกับช่อง golf channel นะครับ มื้อนี้อั่นบ่มีหยังหลายครับมื้อนี้ผมสิมาเฮ็ดไก่อั่นอบครับ ตอนแรกว่าสิอบโอ่ง อุปกรณ์มันบ่พออุปกรณ์มันบ่มีครับ ก็เลยบ่ได้เฮ็ด ผมก็เลยว่าสิมาอบเอาครับ นี่ครับแนวอบ ครับผม มันก็สิรกๆแหน่จักหน่อยครับบ่ได้เก็บ บ่ค่อยมีเวลาเก็บครับ เราก็ มาเบิ่งนำกันเลยเด้อครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นไก่ครับ ไก่เราก็อันขั้นตอนแรกเราก็เอาไก่ลงไปก่อนเลย เราเอาไก่ใส่ลงไปก่อนเลย นี่เนาะครับเราเป็นแนวอบ นี่เป็นแนวอบของเรา เดี๋ยววางไก่ก่อน อันนี้เป็นเครื่องในครับเนี่ยเครื่องใน ยัดเข้าไป นี่ยัดเข้าไป ยัดเข้าไป ตายผู้เดียวครับบ่มีมือกล้อง ยัดเข้าไป เสร็จแล้ว บ่ได้หมักบ่ได้หยังเลยครับนี่ บ่รู้ว่ามันสิสุกหรือมันสิไหม้ ครับเบิ่งนำกันเลย ครับเสียบแล้วก็เสียบปลั๊กครับ อือ อันนี้เป็นอุณหภูมิ อันนี้เป็นเวลา ว่าสิเอาเท่าใด อันนี้ก็เป็นอุณอันนี้เป็นอุณหภูมิ ไป หมุนมันสุกสุกเลย นี่ครับเริ่มอบแล้วครับนี่มันก็เริ่มจะร้อนแล้ว สิรกๆแหน่ครับบ้านบ่ค่อยได้เก็บ ผมก็บ่ได้เก็บบ่มีเวลา ครับ เดี๋ยวเราจั่งตัดมาเบิ่งตอน ใกล้สิสุกเลยเนาะครับ ผมสิมาปาดให้เบิ่ง ระหว่างรอไก่สุกเราก็มาเฮ็ดน้ำจิ้มท่าครับ ก็บ่มีหยังหลายดอกง่ายๆบ้านๆครับช่องผม บ่มีหยังหลาย แต่แก้วนี่แหละแก้วพริกผง ผงนัว น้ำปลา นาว นี่ครับหัวคั่วมันก็ จะ เป็นจั่งซี้หรอกครับคั่วก็สิหกแน่อยู่ นี่ครับ อืม นะครับ อย่างแรกเราก็บักพริกเลยใส่ก่อนเลยเนาะครับบักพริก นี่ครับ เห็ดแก้วครับบักพริกผง ใส่ลงไปครับ พริกผง นะครับ ผงชูรส ใส่หน่อยแซ่บหน่อยครับใส่หลายแซ่บหลาย บักนาวครับ โอ้บักนาวไหม บีบลงไปครับ บักนาวก็บ่มีน้ำ ข้าวคั่วครับ บูดมือตบแตก มันเปิดยากแท้เนาะ น้ำปลาครับ อันพ่อใหญ่อัน เปิดอันให้ผมแหน่นี่ ผมมือหนึ่งถือกล้องอยู่เปิดบ่ได้ ครับ
โอ้ยฮ้อน ใส่ก็บ่เย็นตายหามันสวย
อยู่หันก็บ่เย็นเด้อครับ
กูขอสิมาหาห่มขามนี่ละ
สอนหาสอนนะครับ สอน นี่ครับ แก้วเราก็สิเป็นหน้าตาจั่งซี้แหละครับแก้ว แก้วเราก็ได้แล้ว เราก็ไปรอแต่ไก่ ไก่สุกอะ กิน เลยครับ ถ้าได้ไก่สุกบัดนี้ นี่ครับ เสร็จแล้ว สุกแล้วครับ เราก็มาปาดให้เบิ่ง โอ้ฮ้อน หนังกรอบเลยนะครับพี่น้อง หนังโคตรกรอบเลย ฟังเสียงครับ นี่ก็แก้วเราครับ อืม กรอบ เอาตัวนี้ก่อนนะครับ ขามัน อืม อืม แซ่บพี่น้องแซ่บ มากินกัน บ่เบิดเรื่องกินผู้เดียว มันบ่ได้แห้งนะครับมันมีความฉ่ำของน้ำอยู่ บ่มีก็บ่เข้า ช่องผมก็บ่มีหยังหลายหรอกช่องผม ง่ายๆ เฮ็ดคลิปง่ายๆบ้านๆ ผม นี่พี่น้อง หนังก่อนเลยเนาะครับ หนัง อืม หนังโคตรกรอบเลย ตอนแรกผมสิเฮ็ดไก่อบโอ่ง บ่มีเฟียง ผมเลยบ่ได้เฮ็ดผมเลยอบเอา อ่าครับคำใหญ่ๆพี่น้อง กินคำน้อยบ่เป็น อืม แซ่บพี่น้องแซ่บ ช่องผม บ่โลกสวยเด้อครับ บ่ติดโลกสวย งดดราม่า นี่พี่น้อง คำใหญ่ๆเลย อืม ผมก็ เพิ่งเฮ็ด ได้บ่โดน ผมก็ฝากติดตาม ช่องผมไว้นำนะครับ มีหยังก็สิถ่ายให้เบิ่ง ลงคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆครับ คลิปหน้าครับ มาเบิ่ง ครับว่าผม จะเฮ็ดคลิปอิหยัง ปีกเนาะครับเบิ่งปีกมัน หม้องปีก โอ้สุกกำลังดีเลย นี่ครับปีก ผมฝากกด ไลค์กดติดตามนี่ด้วยครับ กดไลค์กดติดตามให้ผมนะ ผมเลยมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อ อืม กรอบพี่น้องกรอบ กล้องก็ใช้กล้องโทรศัพท์นี่แหละครับถ่าย กล้อง Oppo เราจะมาลองเบิ่งครับหน้าเอิก มาลองเนื้อหม้องหน้าเอิกเบิ่ง มีดบ่อยากเข้าเด้อครับ มีดก็ได้ อืมข้างในยัง มีน้ำฉ่ำๆอยู่ บ่ถือว่าแห้งนะครับ บ่ได้แห้งแบบนั้นมันยังมีความฉ่ำอยู่ ฉ่ำข้างใน โอ้สุกกำลังดีเลยพี่น้อง โอ้ร้อน นี่ครับ เราจะมา หนัง กินหนังก่อน อืม นะครับ หน้าเอิกมัน คลิปนี้ผมก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับ บ่มีหยังแล้วคลิปนี้คลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปส่ำนี้นะครับ ผมขอ กดไลค์ กดแชร์กด ซับสไครบ์ให้ด้วยครับ ผมฝากติดตามช่องผมนำ ไปแล้วครับสวัสดีครับ